กลับมากันแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ห่างหายจากการถ่ายคลิปแพ็คของไปนานมากเลยนะคะ วันนี้เราจะกลับมาแพ็คของให้ดูกันค่ะออเดอร์แรกของเราในวันนี้นะคะ ลูกค้านะคะมาเปิดบิลเป็นนี่เลยน้องคอนเฟกคาราเมลนะคะ10ซองนะคะบอกเลยว่าขนมคือแบบขายดีกันมากๆแตกแตนไม่ไหวแซวนะทุกคนค่ะก็ดูเลยบอกเลยว่าขายดีกันจริงๆตัวแทนคือเปิดบิลกันแบบรัวๆเติมของกันแบบรัวๆไม่ไหวแซวแล้วก็ยังไม่พอนะคะ เรามีคอนเฟกไม่พอเรายังมีนี่ด้วย เมนูน้องบราวนี่จิ๋วของเรานะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นบราวนี่แบบว่าเป็นดราม่ามาก่อนแต่บอกเลยว่าขายดีมากเพราะว่าของร้านเราเนี่ยปรับสูตรเองทำเป็นสูตรให้เป็นแบบช็อกโกแลตเองซึ่งอยู่ในราคาแค่ชิ้นละ5บาทเท่านั้นนะคะซึ่งบอกเลยว่าบราวนี่ของเราคือแบบว่าไม่ใช่โกโก้เหมือนร้านอื่นไก่กาอาราเล่นะจ๊ะบอกเลยนะคะว่าไม่หลอกลวงผู้บริโภคแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคุณขาจะเป็นนี่เลยน้องเซรั่มโซของเรานะคะคือบอกเลยว่ามีขนมก็ต้องมีสกินแคร์ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็คือควบคู่กันไปแต่คุณขาก็มีคนมาเปิดเป็นเซรั่มโซแบบเยอะมากๆเลยนะคะตัวนี้คือแบบขายดีกันมากๆเลยนะก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ
มีใครยังขายได้วันละหนึ่งบ้านแบบเราไหม2-3 วันออกที 4-5 วันออกที บางทีก็1 อาทิตย์1 เดือนออกครั้งก็ยังมีเลยทุกคน แต่เราก็ไม่เคยท้อเลยนะ ก็ขายมันไปเรื่อยๆอะถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่มีเงินยิงแอด แต่เราก็เน้นขายแบบสร้างตัวตน ใช้ให้คนเห็น สร้างความจริงใจให้กับลูกค้า สักวันจะมีคนเห็นความจริงใจของเราเอง ไม่หยุดทำยังไงก็ไม่หยุดได้ ยุคลุงตู่อะสู้ๆนะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน จัดเซตวันนี้ จะเป็นของตกแต่งโต๊ะและเครื่องเขียนนะคะ ใครที่อยู่บ้านนานๆแล้วเบื่อมาก แอดแนะนำให้ลองจัดห้องใหม่ดูนะคะ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศห้องไม่ให้จำเจน่าเบื่อ ยิ่งมุมที่เราใช้เรียนทุกวัน ยิ่งต้องจัดให้สวยเลย จะได้มีกำลังใจในการเรียนค่ะ หรือถ้าใครไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ทักมาสอบถามแอดได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษามากๆ เหมือนกับเจ้าของกล่องนี้ที่ให้แอดช่วยเลือกให้เลย ได้ครบจบทุกอย่าง ทั้งเครื่องเขียนและของตกแต่งโต๊ะ แอดจะบอกความพิเศษของการจัดเซตให้ฟังนะคะ คือทุกคนจะได้ของเยอะกว่าซื้อแยกแน่นอนค่ะ ทั้งของแถมเอยอะไรเอยใส่ให้ไม่ยั้งเลย
มีใครยังขายได้วันละหนึ่งบ้านแบบเราไหม2-3 วันออกที 4-5 วันออกที บางทีก็1 อาทิตย์1 เดือนออกครั้งก็ยังมีเลยทุกคน แต่เราก็ไม่เคยท้อเลยนะ ก็ขายมันไปเรื่อยๆอะถึงแม้ตอนนี้เราจะไม่มีเงินยิงแอด แต่เราก็เน้นขายแบบสร้างตัวตน ใช้ให้คนเห็น สร้างความจริงใจให้กับลูกค้า สักวันจะมีคนเห็นความจริงใจของเราเอง ไม่หยุดทำยังไงก็ไม่หยุดได้ ยุคลุงตู่อะสู้ๆนะทุกคน
มาค่ะมาแพ็คของกันนะคะ อย่างแรกก็ต้องฆ่าเชื้อก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มแพ็คกล่องกันเลยนะ คลิปนี้จะมีทั้งหมด 2 บ้านนะคะ เป็นยอดโอนทั้งหมดเลยนะคะ บ้านแรกนะคะจะเป็นของคุณวรัตยานะคะ บ้านนี้เอาบราวนี่นะคะ ไปทั้งหมด 30 ชิ้นเลยนะคะ ไม่ได้เปิดบิลนะคะ แต่ว่าซื้อไปกินนะ บอกแล้วนะคะ ทุกคนว่ามันอร่อยมากๆ ตอนนี้บราวนี่นะคะ หมดไปแล้วนะคะ น่าจะเข้าพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เขาเอามาประมาณ 300 กว่าชิ้นเลยนะ มาต่อบ้านนี้นะคะ บ้านนี้นะคะเป็นของคุณจิรัชยานะคะ เอาบราวนี่ไป 8 ชิ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเทียนหอม 3 ชิ้นนะคะ มียางรัดผมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะ นี่เลยนะคะ ก็ใส่ของแถมลงไปแล้วก็ปิดกล่องได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่มาอุดหนุนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ